เพิ่งจะมีผลงานใหม่ให้ได้ชมกันไปเร็วๆนี้นะครับสำหรับตี๋ลี่เรอปา ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอมาให้ได้ชมกันอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นแนวรักโรแมนติกที่มีฉากหลังอยู่ในยุคปัจจุบันครับ แถมยังมี background เป็นเรื่องราวของเกม และวิทยาการอวกาศ ที่ดูแล้วไม่น่าจะอยู่คู่กันได้เลยครับ แต่กลับสอดคล้องสอดประสานเป็นเรื่องเดียวกันได้อย่างแนบเนียนด้วยฝีมือคนเขียนนิยายต้นฉบับ ระดับนักเขียนขายดีที่นอกจากจะเขียนนิยายแล้ว ยังเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศเป็นผลงานของนักเขียนชื่อดังกู้ม่าน ที่ผลงานการเขียนของเธอถูกแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็มีการตีพิมพ์มาแล้วหลายเล่มครับ เช่นเดียวกันกับ You Are My Glory ก็มีฉบับภาษาไทยเหมือนกันครับ โดยในเมืองจีนนะครับผลงานของกู้ม่านเนี่ยได้รับความนิยมมากๆครับแล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์มาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Boss and Me ขุนให้อ้วนและชวนมารัก My Sunshine รอรักกลับมา Love ทูโอทู เว่ยเว่ยเผยยิ้มโลกละลาย ซึ่งนอกจากจะถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์ของจีนแล้ว ในไทยเองก็มีการตีพิมพ์ผลงานของกู้ม่านแปลเป็นภาษาไทยอยู่ด้วยหลายเล่มครับ สำหรับ You Are My Glory เรื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่แม้ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก แต่กู้ม่านก็สร้างรายละเอียดแวดล้อมได้อย่างน่าสนใจครับ เป็นการจับเอาสามวงการมาเจอกันได้อย่างลงตัวครับ ทั้งวงการบันเทิง เพราะนางเอกในเรื่องเนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดัง วงการอวกาศ เพราะตัวพระเอกของเรื่องเป็นวิศวกรการบินและอวกาศ ซึ่งสุดท้ายทั้งคู่กลับต้องมาเจอกันเพราะวงการเกมออนไลน์ครับ โดยจุดศูนย์กลางของซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือเกมที่มีชื่อว่า Honor of Kings เกมแนว mobile หรือ Action Real Time Strategy ที่ผู้เล่นต้องควบคุมตัวละครของตัวเองและทีมมาต่อสู้ร่วมกันครับ หลายคนฟังชื่อเกม Honor of Kings แล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าบอกว่าเกมนี้เนี่ยเวอร์ชัน International หรือที่คนไทยเล่นกันก็คือ เอ โอ วี Arena of Valor หรือว่าชื่อเก่าก็คือ อาร์ โอ วี เราคงจะอ๋อกันหมดแล้วครับ โดยในซีรีส์นะครับตี๋ลี่เรอปาจะรับบทใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเธอครับ นั่นก็คือเธอจะรับบทเป็นดาราชื่อดังในวงการบันเทิง แถมยังเป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์ Honor of Kings อีกด้วยครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเล่นเกมนี้เองจริงๆ แถมยังเป็นผู้เล่นที่มีระดับสูงพอควรเลยแหละครับ แต่ในเรื่อง You Are My Glory เนี่ยนางเอกของเรื่องก็เหมือนดาราส่วนใหญ่ครับที่เวลารับเป็นพรีเซนเตอร์อะไร ก็มักจะไม่ได้ใช้งานจริงมันสักเท่าไหร่ครับ แต่ปัญหาก็คือการโม้ว่าเล่นเกมเก่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกจับผิดได้ง่ายครับ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆในเรื่อง ดังนั้นตัวละครนางเอกของเรื่องก็เลยอยากจะฝึกเล่นเกมนี้อย่างจริงจังครับ จะได้ไม่ต้องโกหก แต่กลับโดนคนในโลกออนไลน์จับได้และอัดคลิปเอาไว้ออกมาแฉครับ สุดท้ายตัวนางเอกและทีมงานก็เลยตัดสินใจว่าจะฝึกเล่นเกมนี้จริงๆให้ได้ครับ ซึ่งคนที่ช่วยเหลือเธอก็คือเพื่อนเก่าที่รับบทโดยหยางหยางพระเอกของเรื่องที่เล่นเกมนี้เก่งมากๆครับ เส้นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศจะอยู่ตรงที่เรื่องราวของตัวละครพระเอกที่หยางหยางเล่นเนี่ยเป็นวิศวกรการบินครับแต่กลับมีปัญหาสะดุดในเรื่องอาชีพของตัวเองในขณะที่เริ่มไม่รู้ครับว่าจะเอายังไงดีกับอนาคตเพื่อนเก่าที่ตอนนี้กลายเป็นดาราสาวในวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาในชีวิตของเขาครับ แต่ปัญหาก็คือตัวละครนางเอกของตี๋ลี่เรอปาเนี่ยหลงรักตัวละครพระเอกมาตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนครับและยังเคยสารภาพรักกันมาแล้วด้วยแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวผู้ชายไม่ยอมรับรักครับสุดท้ายเส้นทางชีวิตของทั้งคู่ก็แยกกันไปคนละทิศคนละทางครับจนวันนี้ต้องกลับมาเจอกันอีกเพราะว่าเกม Honor of Kings นั่นเองครับ แน่นอนว่าซีรีส์แนวรักโรแมนติกตลกนิดหน่อยผสมดราม่าแบบนี้เนี่ยเสน่ห์ของนักแสดงนำคือสิ่งสำคัญครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็หายห่วงครับเพราะว่าหยางหยางคือพระเอกสุดฮอตแห่งยุคกลับมาคืนจออีกครั้งหนึ่งครับหลังจากแกพักรับงานไปช่วงระยะเวลาหนึ่งครับซึ่งการรับบทวิศวกรการบินเซียนเกมในเรื่องไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงของหยางหยางครับเพราะเจ้าตัวเคยแสดงในซีรีส์ที่เล่าเรื่องราว อีสปอร์ตจากนิยายสุดฮิตแห่งยุคอย่าง The King's Avatar มาแล้วครับแถมยังเคยแสดงนำในซีรีส์ Love โอ ทู โอ ผลงานการเขียนของกู้ม่านมาแล้วด้วยเหมือนกันครับฉะนั้นการรับบทในซีรีส์เรื่องนี้ You're My Glory คือเรื่องที่แกทำได้อย่างสบายๆครับ ส่วนตี๋ลี่เรอปาเนี่ยต้องบอกว่าเธอได้กลับสู่ยุคปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งครับในซีรีส์ร่วมสมัยหลังจากผ่านงานซีรีส์ย้อนยุคอย่างสตรีหานฉางเกอมานะครับกับการรับบทที่ดูใกล้ตัวอย่างการเป็นนักแสดงสาวซูเปอร์สตาร์หรือว่าใครที่ชื่นชอบตี๋ลี่เรอปาในแบบเสื้อผ้าหน้าผมที่เป็นยุคปัจจุบันในแบบที่เป็นตัวของเธอเองเนี่ยการดู You Are My Glory ก็น่าจะแฮปปี้สุดๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับกับซีรีส์ You Are My Glory ก็คือการที่นักแสดงสองคนเนี่ยดังมากๆแล้วก็มีแฟนคลับของตัวเองค่อนข้างจะหนาแน่นครับทำให้แฟนคลับเนี่ยกระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่ว่าการเรียงลำดับว่าชื่อใครควรจะมาก่อนมาหลังใครดังกว่ากันสุดท้ายชื่อหยางหยางก็ได้ถูกขึ้นเครดิตก่อนครับ แต่อย่างไรซะก็ตามนะครับเหตุผลเรื่องดังกว่าหรือว่าบารมีมากกว่าอะไรแบบนั้นเนี่ยน่าจะไม่ใช่ประเด็นครับเป็นเพราะว่าเขาให้เกียรติอายุหยางหยางที่มากกว่าอาวุโสกว่าก็เลยให้ชื่อมาก่อนครับแต่ลงเอยแล้วเรื่องนี้สุดท้ายจบลงได้อย่างสมานฉันท์และสวยงามครับเมื่อกลุ่มแฟนคลับของพระเอกนางเอกถึงขั้นออกแถลงการร่วมกันวันหลังจากนี้ไปจะไม่ก่อประเด็นพิพาทที่เป็นข้อถกเถียงเป็นข่าวอะไรขึ้นมาอีกครับ แต่จะสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเพื่อร่วมกันโปรโมทซีรีส์ด้วยกันแทนครับ You're My Glory เป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกที่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เฉยๆกับซีรีส์แนวนี้เนี่ยจะดูไม่ได้นะครับเพราะว่าซีรีส์สร้าง background เรื่องราวออกมาได้น่าสนใจมากๆแล้วครับ You Are My Glory เปิดเรื่องราวด้วยฉากประชุมหน่วยงานทางอวกาศใหญ่ของจีนครับโดยตัวละครพระเอกเนี่ยต้องเข้าไปเสนอโครงการครับซึ่งทำออกมาได้ดูน่าเชื่อถือขึงขังและจริงจังไม่กระป๋องกระแป๋งนะครับทำให้เราเชื่อว่าพระเอกเป็นวิศวกรการบินได้จริงๆครับ ในขณะที่ part เรื่องราวของเกมก็ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจครับ ถ้าไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ ไม่รู้จักเกมออนไลน์มาก่อน ซีรีส์ก็มีการอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆครับ ด้วยการจัดฉากให้ตัวละครอธิบายการเล่นเกมให้นางเอกฟังครับ แถมคนดูซีรีส์ที่ไม่ได้สนใจเรื่องเกม ก็ดูได้ไม่ยากเย็นครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่อง You Are My Glory เรื่องนี้ทำฉากเกมออนไลน์ออกมาได้อย่างน่าตื่นเต้นครับ มีการทำกราฟิกเพิ่มเติมให้เหมือนกับตัวละครเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆครับ
这个呢是中路，这个是对抗路。
ในฉากแข่งขันเกมออนไลน์ก็เหมือนกันครับ ในซีรีส์เนี่ยไม่ใช่แค่การถ่ายหน้าจอมาให้เราดูเท่านั้นครับ แต่ทำกราฟิกเพิ่มเติมเข้าไปด้วย สร้างมุมมองภาพที่ไม่มีในเกมของจริง ดูแล้วเหมือนได้ดูแอนิเมชันงานภาพดีๆ อะไรแบบนั้นเลยครับ
踏入我的棋局。
สุดท้ายถ้าไม่ get เรื่องราวของเกมไม่สนใจเกมออนไลน์ก็ยังดูซีรีส์เรื่องนี้ได้สนุกอยู่ดีครับ เพราะจะว่าไปแล้วการดู You Are My Glory ก็ไม่ต่างกับเวลาเราดูหนังเบสบอลหรือว่าอเมริกันฟุตบอลอะไรแบบนั้นครับ ที่ตัวซีรีส์เนี่ยจะใช้การตัดต่อที่ฉับไว การแบ่งภาพจอเทคนิคทางภาพยนตร์มากมายครับ เรียกว่าเราสามารถอินกับตัวละครได้ แม้จะไม่ get เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกมเลยก็ตามครับ
一副攻略成功。
แต่สุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตาม part โรแมนติกก็คือ main หลักของเรื่องนี้อยู่ดีครับ อันนี้หายห่วงเลยครับ เพราะคู่พระนางในเรื่องเนี่ยเคมีทำงานมากๆครับ แถมยังเป็นเคมีที่สร้างพลังทำลายล้างได้อย่างรุนแรงครับ ส่งผลให้งานเขียนของกู้ม่านที่หวานซึ้งอบอุ่นอยู่แล้วเนี่ยดูได้แบบเพลิดเพลินจำเริญใจเลยแหละครับ โดยล่าสุด You Are My Glory ที่ปล่อยสตรีมมิ่งไปที่ประเทศจีนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แค่ สี่ ชั่วโมง ยอดวิวก็ถล่มทลายทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวไปด้วยระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงครับถือได้ว่าเป็นซีรีส์ติดเทรนด์สุดฮอตอีกเรื่องของปีก็ว่าได้ครับ ซึ่งคนไทยเราก็สามารถรับชม You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศได้อย่างรวดเร็วทันใจเช่นเดียวกันครับ ทาง WeTV อัปเดตตอนใหม่ทุกวันจันทร์ถึงพุธนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงครับ สอง อี พี ต่อตอนครับ เรียกว่าได้ดูมากกว่า หก อี พี ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวครับ และนี่แหละครับ ซีรีส์ที่เรา Viewfinder อยากจะนำเสนอ You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศครับ
那应该是爱情最美丽的样子。你也还是拥有了一个又漂亮又可爱的女朋友，开不开心？满不满意？
可以用行动表达吗？